เนาะ เออได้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 เดี๋ยวเสกทั้งตัวเลย เออ
คุณนุชอยู่ไหมคะคุณนุช
เป็นอะไร เคยมายังเนี่ย เอาอธิษฐานเลยอธิษฐานเต็มที่ ชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ย ชุ่มฉ่ำ เออฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำ ต้อนรับพวกพี่ ทุกคนดีไหมเออได้ร่ำรวยกัน
สองคนเนี่ยมา
น้ำมนต์น่ะจริงหรือเปล่า เราจะไปเราจะไปทำให้น้ำมนต์ตกมาได้ไงอ่ะ เบื้องบนเขาสงเคราะห์พวกเรา เหมือนเราเป็นลูกหลานท่านน่ะถูกต้องไหม เอ้าพลังมาเอาใส่ใส่ยังน่ะ ลืมไปเลยให้เพื่อนบ้านลืม พลังมาเดี๋ยวเคาะหลังให้ เป็นไร ทำคนละสามร้อยนะเนี่ยเนี่ย บอกว่า สามร้อยจด ขอแก้บน งูเห่าพญานาคแดง มีใจโหง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแค่นั้นพอละ ซื้อเทียนหรือไฟฉายก็ได้ถวายหลวงพ่อใกล้วัดเราอะนะ เอ้าไปตรงไหน
ลงแขน
ไปตรงไหน อ้าวเดินดูเอาใช่ไหมผมเนาะ ลงไหม เดินดู เป็นไง ศูนย์ถึงร้อยลงเปล่า
แปดสิบ
เออ ทีนี้ รู้จักอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อกลวยหรือยังศักดิ์สิทธิ์ไหม ศักดิ์สิทธิ์จริงไหม เออเคาะป๊อกป๊อกป๊อกนี่ขนาดเคาะเคาะข้างๆนะ เอ้าเราด้วย เป็นอะไรปวดตรงไหน คอเอ้า เดี๋ยวก่อนเคาะให้เนี่ยเคาะเบาๆเลยเนี่ยไม่ได้ทำแรงเลย
แรงอันนี้
สะเทือนเลยนะคะอาจารย์
แต่ไม่ได้เคาะตรงๆไงใช่ไหมเคาะแค่เอาข้างๆเคาะ ข้างๆเคาะ
เสียงได้นะคะ
ปวดเพราะอะไรป่ะ กระดูกเขาหักสามท่อนเขาก็ต้องปวดปวดถึงขาด้วยจริงหรือเปล่าเออ เคาะแล้วเสกให้กระดูก อ่ารู้จริง วิชาอาคมถูกต้องไหม อ้าวเดินดูสิ จะได้กระดูกตรงหมดแล้ว ดูที่จะเจ็บอีกไหม เออลงไหม ฟังหันหลังไป หาจุดเจ็บตอนนี้เจ็บจุดไหน หาให้ได้นะจุดเจ็บ หาจุดเจ็บตอนนี้เจ็บตรงไหน หาจุดเจ็บให้ได้นะผมจะสัมภาษณ์ เอาที่เจ็บนะหาจุดที่เรายังเจ็บอยู่นะถ้ามันไม่เจ็บมันคือโล่งแล้วมันคือหายแล้ว เอา
ยังปวดอยู่
เอาจุดเจ็บนะ หายเจ็บยัง ตรงไหนอีก
เจ็บอยู่เลยทำไมหาย
อ๋อ
นี่ค่ะยังปวด
ก็พวกคุณไม่รู้จักคำว่าวิชาอาคมไง พวกคุณเคยเชื่อในวิชาอาคมบ้างไหม และบอกโดนของโดนของโดนของนั่นน่ะคือวิชาอาคมไหม
ใช่ค่ะ
ที่เขาเสกคุณใสเข้ามานี่คือวิชาอาคมไหม
ใช่ค่ะใช่
ใครเชื่อว่ามีคุณใสบ้างยกมือขึ้น คือวิชาอาคมไหม
ใช่
อ่า แล้วพอผมเสกกลับออกไปด้วยวิชาอาคมหายไหม โล่งไหม
สาอะไรนะ
อ่ะ
สามสาม
เออ งง งงไหม
สาม
งงครับ
รังสิตคลองสาม
อ้าว
ทับสาม
อธิบายหันหลังไป เมื่อก่อนเจ็บถูกต้องไหม
ค่ะ
แล้วเอาขวานเนี่ยด้วยวิชาอาคมเนี่ยเคาะเบาๆหายเพราะอะไรลองตอบดูสิ
ฝนตกไง ไม่รู้ที่เล่นหนูปวดคอเนี่ย
ตอบดูสิ อ้าวหายเพราะอะไร
คาถาหลวงตากล้วยนะ
หายเพราะอะไร
ขวา
หายเพราะอะไร
ขวาเอาเนี่ยปวดตรงนี้มันเบา
เอาทีแรกเป็นอะไรทีแรกเป็นอะไร
มาต้องผ่านหลาย
ปวดมากี่ปีแล้ว
ปวดหลายเดือนแล้ว
ไปหาคุณหมอมาหรือยัง
ยัง
แล้วไปไปทำไปนุ่งไปนวดไปรักษาไหมยัง
ยังไม่นวด
เออแล้วมันปวดถูกต้องไหม ผมไม่ใช่หมอนะ
ปวดแค่
ถูกต้องไหม
หายก็บุญแล้วเหรอลูก
อ้าว
แต่แกหนักนิดหน่อยค่ะ
อ้าว เขาเรียกว่าเด็กสมัยใหม่เชื่อแต่วิทยาศาสตร์ถูกต้องไหม สมัยเก่าเราต้องไปหาหลวงพ่อไหมแต่ละองค์อ่ะ คนโบราณเนี่ยต้องไปหาหลวงพ่อไหม
ต้องหาหลวงพ่อ
เป็นนู่นเป็นนี่ต้องไปหาหลวงพ่อไหม
ต้องหาหลวงพ่อ
ให้ท่านเสกให้ท่านเป่าถูกต้องไหม
ต้องครับ
เด็กสมัยนี้เชื่อแต่วิทยาศาสตร์ถูกต้องไหม
ต้องครับ
และมันเป็นยังไงผลนะ หายไหมคุณไปทั่วทิศก็ไม่หายถูกต้องไหม และพอมาหายที่ผมคุณงง ถูกต้องไหม
ต้องครับ
อ้าวเป็นยังไงตอบด้วยหลังดียัง
เบามั่งค่ะเบาหน่อย
ฮะ
เบา
ตรงไหนที่เจ็บอีกในตัว
ที่มันติดอยู่เหรอลูกที่ยังไม่หายเนี่ย
ตรงไหนมีอีกไหม
เอวค่ะอ่า
รู้แล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ปวดเอว
เออเอาตรงไหนหายบ้างยกมือที่หายตรงไหนบ้าง
ตรงนี้หนูปวดข้อ
หายยัง
เบาหายเบาค่ะ
เออหลังโล่งหรือยัง
โล่งหน่อยแล้วค่ะ
หลังโล่งแล้วก็ดีแล้วไปทำบุญเถอะ นะเอาไปทำบุญ